ที่ห้องประชุม สปก.ภาค 5 พลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานในการประชุมขับเคลื่อน ประจำสัปดาห์ ในการเตรียมความพร้อม แผนถวายความปลอดภัย พระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จพระราชดำเนินมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติ อำนวยความสะดวกในการจัดการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และสมาชิกองค์การ ตลอดจนติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวการชุมนุมทางการเมือง โครงการเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยมีรองผู้บัญชาการเข้าร่วม และผู้บังคับการในสังกัดร่วมประชุมทางไกลผ่านจอภาพ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน